สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ซันมาของร้านปฏิพัฒน์ออโต้นะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่คูขวาเลียบวารีหนองจอก วันนี้จะมารีวิวรถ TOYOTA คันนี้นะคะ คันนี้เป็นรถเก๋งสี่ประตู เป็น TOYOTA ALTIS นะคะ หนึ่งจุดหก จี อันนี้เป็นสภาพภายในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะคะ โอเค เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าสำหรับร้านเรานะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อให้เป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ